เขาอาจจะคิดว่าไอ้พ่อค้าคนนี้น่าจะมันสติดีหรือเปล่าว่าบ้าๆเปล่าว่าแต่งตัวนี้มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวว่าร้านทั่วไปเขาแต่งตัวกันธรรมดาแต่พี่ก็มีความคิดว่าถ้าแต่งอย่างเนี้ยถ้าพี่แต่งตัวธรรมดาก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปมันก็ไม่มีจุดเด่นจุดขายอะไร
Go Go Let's go 輝くマシン。
ตอนแรกทำงานธนาคารก็ทำอยู่ 19 ปีแล้วเบื่อรู้สึกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วไงเราก็เลยลาออกมาเพื่อนเขามี early ก่อนกำหนดดีก็เลยถือโอกาสออกมาเลยแล้วเราก็ได้เงินทุนมาเป็นทุนในการมาทำร้านเปิดร้าน ตอนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยพี่ก็คิดว่าจะตกแต่งร้านยังไงดีก็เลยเอาของสะสมที่พี่ซื้อตอนสมัยทำงานประจำมันเป็นฮีโร่เก่าที่พี่ดูตอนสมัยเด็กก็คือพวกไอ้มดแดงอุลตร้าแมนและพอเปิดร้านเนี่ยพี่ก็เลยเอาของสะสมพี่เนี่ยมาตกแต่งร้านพี่ก็เลยแต่งตัวเป็นไรเดอร์เป็นฮีโร่ที่เราชื่นชอบที่เราดูตอนสมัยเด็กไม่อายเลยไม่อายเลยพี่เพราะว่าพี่ถือว่าพี่แต่งแล้วพี่มีความสุขมันเพิ่มพลังในการทำงานให้กับพี่แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำคนเดียวทุกอย่างเลยปรุงน้ำซุปเก็บโต๊ะเสิร์ฟเก็บเงินล้างจานก็คือทุกอย่างทุกอย่างทุกหน้าที่เลยพี่ทำหมดทั้งร้านเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยไอพ่อค้าคนนี้น่าจะมันสติดีหรือเปล่าว่าบ้าๆเปล่าว่าแต่งตัวนี้มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวว่าร้านทั่วไปเขาแต่งตัวกันธรรมดาแต่พี่ก็มีความคิดว่าถ้าพี่แต่งตัวธรรมดาก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปมันก็ไม่มีจุดเด่นจุดขายอะไรถ้าพี่ไม่แปลงร่างนะคนก็จะไม่ค่อยเข้าร้านเพราะเขาก็ถือว่าเขามาไม่ถึงร้านพี่ จะมีพวกชาวต่างชาติฮ่องกงญี่ปุ่นจีนมากินด้วยเพราะว่าร้านพี่เนี่ยได้ไปลงใน book guide ของญี่ปุ่นว่ามาเมืองไทยเนี่ยต้องมาเที่ยวที่ไหนบ้างมีลูกค้าชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งกางหนังสือหน้าที่มีรูปพี่เลยนะแล้วก็ชี้ว่า you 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 พี่ก็ไม่เอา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 พี่นึกว่ามาขายหนังสือไงเขาก็ไม่ไปเขาว่า you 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 พี่ทำไมไม่ไปก็เลยออกมาดูอ้าวมาดูเฮ้ยทำไมมีรูปเราเนี่ยอยู่ในหนังสือด้วย ก๋วยเตี๋ยวร้านผมนะอร่อยไม่ต้องปรุงเลยครับสูตรนี้เป็นสูตรที่พี่คิดเองทำเองสร้างมาเองไม่ได้ไปซื้อสูตรใครมาแรกๆก็ลองผิดลองถูกก็ใช้คำติชมของลูกค้ามาในการปรับปรุงทำให้รสชาติปัจจุบันเนี่ยคงที่การปรุงน้ำซุปเนี่ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ใส่เครื่องเทศยาจีนแล้วจะมีซอสพริกที่เป็นสูตรของทางร้านเองเพิ่มความกลมกล่อมให้กับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีปาท่องโก๋ทอดกรอบท็อปปิ้งใส่ในก๋วยเตี๋ยวซึ่งร้านอื่นเนี่ยเขาใส่พวกเต้าหู้ทอดเกี๊ยวทอดแต่ร้านผมเนี่ยใส่ปาท่องโก๋ทอด วัยเกษียณของพี่ก็เนี่ยก็วางแผนไว้ว่าเนี่ยจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปจนกว่าพี่จะหมดแรงทำก็ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อไปถ้าพี่หมดแรงทำใช่ไหมก็อาจจะเป็นลูกชายพี่คนโตเขาจะรับสืบทอดจากพี่เพราะว่าเขาก็ทำอาหารเก่งเหมือนกันตอนที่เขามาช่วยพี่นะมาช่วยพี่ทำเนี่ยเขาก็ซึมซับจากพี่ไปพี่ก็จะทำแล้วก็แต่งชุดแต่งไอ้มดแดงเนี่ยไปจนกว่าพี่จะหมดแรงที่จะแต่งและที่จะทำทุกอาชีพถ้าเราอยู่ในสิ่งที่เราชอบแล้วทำแล้วมีความสุขเราก็พอใจแล้ว